เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาเช็คความพร้อมของขุนพลกิเลนผยอง SCG Muangthong United นะครับก่อนที่วันพรุ่งนี้นะครับเป็นโปรแกรมฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม E นัดที่ 6 สโมสรกิเลนผยองของเราก็จะบุกมาเยือนคาชิมะเอลเลอร์ณคาชิมะสเตเดียมนะครับนี่คือสนามเวิลด์คัพที่เคยใช้จัดฟุตบอลโลกมาแล้วนะครับยิ่งใหญ่อลังการมากๆซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่ขุนพลกิเลนผยองของเราจะได้มีโอกาสมาเล่นที่สนามคาชิมะสเตเดียมแห่งนี้ในวันพรุ่งนี้นะครับจะแข่งขันกันในช่วงเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยของเราครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าขุนพลกิเลนผยองกำลังหลักเนี่ยติดโทษแบนอยู่ 3 รายไม่ได้เดินทางมาที่ญี่ปุ่นในทริปนี้ด้วยอย่างซิสโก้คิมิเนสอีโฮและทิสตองโดนะครับในส่วนของผู้เล่นบาดเจ็บที่เจ็บเพิ่มเติมล่าสุดนอกจากสารัชอยู่เย็นก็เป็นอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับก็ไม่ได้เดินทางมากับทริปนี้ที่สำคัญก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะครับเซริโอซานโตสนะครับมีอาการไข้สูงนะครับทางทีมแพทย์และทางสตาฟโค้ชต้องตัดสินใจให้เซริโอซานโตสนะครับเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพและก็ไม่ได้หนีบเซริโอเดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ทริปที่เดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้มีนาโออากิอาโอยาม่าเป็นผู้เล่นต่างชาติรายเดียวเท่านั้นนะครับที่เดินทางมากับทริปนะครับและรวมขุนพลกิเลนผยองที่เดินทางมาทริปนี้ทั้งหมดก็16คนนะครับ ซึ่งในการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ทั้ง2สโมสรนะครับทั้งคาชิมะเอลเลอร์และสโมสร SCG Muangthong United นั้นผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายในฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกได้ทั้ง2สโมสรแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเกมในวันพรุ่งนี้จะตัดสินหาทีมอันดับ 1 อันดับ 2 ของกลุ่มเท่านั้นเองเพื่อที่จะไขว้ไปเจอกลุ่ม G นะครับก็ถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเกมสุดท้ายทั้ง2สโมสรต่างก็ต้องการที่จะจบกลุ่มนี้โดยอันดับ 1 ทั้งคู่นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชแบนทศวรรณศรีปานที่แถลงข่าวต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนทั้งจากประเทศไทยและก็จากประเทศญี่ปุ่นกันนะครับถึงความพร้อมของสโมสรกิเลนผยองของเราครับ
ตัวผู้เล่นที่มีก็ ติดโทษแบนนะ3คนแล้วก็ผู้เล่น ต่างชาติอีกคนเซโยมีการบาดเป็นไข้ก่อนเดินทางมา ดังนั้นเราก็จะมีจำนวนผู้เล่นเหลือที่ใช้เนี่ยประมาณ 15-16 คนนะก็ แต่ว่าเราก็พยายาม ที่จะมา มีแต้มกลับออกไปให้ได้เพื่อที่จะ เป็นที่หนึ่งของสายให้ได้อะไรเงี้ยก็พยายามที่จะเอาผลงาน ที่ดีกลับบ้านให้ได้ครับ ก็เกมในบ้านที่เราเอาชนะคาชิมะได้เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเรา มาตรฐานเราหรือว่าการเล่นเราจะเหนือกว่าคาชิมะเพียงแต่ว่าวันนั้นเรา เด็กเล่นด้วยความมีวินัยของเกมตลอด 90 นาที แล้วก็ มีความจังหวะ ที่เรียกว่า ผสมโชคหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเราสามารถยิงประตูได้ในนาทีสุดท้ายทดเจ็บนะฮะก็จึงได้รับชัยชนะไปนะฮะ แต่กับการมาเยือนเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่า ด้วยมาตรฐานของทีมไทยหรือว่าทีมชาติไทยเนี่ยมันเป็นรองญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เป็นงานยากที่จะมาเล่นเกมเยือนกับคาชิมะนะฮะแต่ว่า ถ้าเด็ก เล่นด้วยวินัยเหมือนที่เราเคยทำได้ทุกครั้งเนี่ยโอกาสที่เราจะ ทำผลงานได้ดีหรือพลิกชนะมันก็มีโอกาสครับ ผมว่ามันก็แตกต่างกันนะในเรื่องของระบบและวิธีการแล้วก็ ตัวผู้เล่นที่ทีมชาติแล้วก็ตัวผู้เล่นที่เรามี ในเมืองทองนะเพราะฉะนั้นก็แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ย สามารถที่จะ ปรับตัวแล้วก็ เหมือนกับ มันได้เจอกันมาแล้วอ่ะเนี่ยกับทีมระดับนี้มันก็เขาสามารถเรียนรู้ในการ ที่จะไปปรับใช้ในการเล่นต่อไปได้เพราะฉะนั้นเขาคงมีประสบการณ์ในเกมระดับเอเชียกับทีมชาติมาอย่างเงี้ยมันก็ช่วยเขาส่งผลเรื่องของสภาพจิตใจและความมั่นใจในการเล่นว่าถ้าเขาสามารถโชว์ฟอร์มในแมตช์ international อย่างทีมชาติได้เนี่ย ผมว่ากับสโมสรเขาถ้าเขามั่นใจก็เขาคิดว่านำประสบการณ์ตรงนั้นมามันก็เหมือนกับคิดว่า ก็เราก็เล่นได้นี่หว่าอะไรเงี้ยพอมาถึงตรงสโมสรเนี่ยผมว่าถ้าเขามั่นใจและเชื่อมั่นเนี่ยมันช่วยเขาได้ในสิ่งที่เขาผ่านมาเนี่ย
และนอกจากนั้นนะครับชนาธิปสงกระสินเองก็ถูกพี่ๆสื่อมวลชนรุมถามถึงความพร้อมก่อนที่จะเจอคาชิมะเอลเลอร์ด้วยล่ะครับ
ก็สวัสดีครับ คอนนิจิวะ ครับก็ ผมว่าเกมพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่ยากแล้วก็ คาชิมะเป็นทีมที่ดีแล้วก็ มีนักเตะที่ดีหลายหลายคน แต่ก็ เราก็จะพยายามแบบทำผลงานให้ดีครับผมว่าฟุตบอลก็ลูกกลมๆครับ คือมัน อย่างที่เคยบอกผมว่ามันไม่ได้เลือกข้างไหนครับมันอยู่ที่ว่า ในสนามในวันพรุ่งนี้ใครทำผลงานได้ดีกว่าใครเหมือนแบบ นักเตะแต่ละคน โค้ชวางแท็กติกยังไงแล้วก็ นักเตะ peak performance ไหมอย่างเงี้ย และหลังเกมมันก็ถึงจะรู้ผลครับ ก็จะพยายามทำผลงานให้ดีครับ
ก็วันพรุ่งนี้นะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราสามารถตามติดการถ่ายทอดสดได้ที่ทาง Fox Sport นะครับน่าจะเป็น Fox HD นะฮะก็จะมีการถ่ายทอดสดกลับไปที่เมืองไทยก็จะแข่งขันกันที่เวลาท้องถิ่น 19 นาฬิกาซึ่งก็ตรงกับเวลาประเทศไทยของเราก็คือ 17 นาฬิกาได้ข่าวว่ามีแฟนบอลชาวไทยของเราเดินทางมาให้กำลังใจที่สนามคาชิมะสเตเดียมเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับวันพรุ่งนี้น่าจะประมาณ 50-70 คนด้วยเดี๋ยวยังไงแล้วแอดมินเองก็จะพยายามไปเก็บภาพของกองเชียร์กิเลนผยองของเรารวมไปถึงสัมภาษณ์แฟนคลับแฟนบอลชาวไทยของเราที่ตามให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราในวันพรุ่งนี้เอามาฝากนะครับ
เย็นๆ
เมื่อวาน
เดี๋ยว
ใช่พี่ผมยังไม่ออก ไม่แต่11 โมงที่ลองบวชไทยก็คือ9 โมงบ้านเรา ภาคเช้าจะแต่เช้า เปลี่ยนช็อกโลก
ไม่อยู่บ้านตื่นมา
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วมา แดดละลายแหละที่มาปีหน้าเนี่ยเปลี่ยนของแท้แล้ว
สบาย นวดหลัง
จับกระ
เขาเรื่องตัวเขา ไม่รู้ เช้ารู้ว่าเลย
พี่แมนเผื่อไว้นะครับ2 นาที พี่หมู ครับ เผื่อไว้เผื่อเขาไล่ เผื่อเขาพี่ผมไม่รู้ว่าเขามาไล่ตอนไหน
เฮ้ย นั่งน้ำไปนู่นเลย ตรงกลางวงตรงกลางระหว่างสองวงไง
พยายาม